100 บาท
100 บาท
แล้วเราได้ผลตอบแทน150
150
อ่า
มันจะเป็นแบบ การ
เสร็จปุ๊บมันจะมีแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาให้แป๊บนึง
อ๋อ
เขาจะส่งลิงก์มาให้กดเข้าไป
อ่า
ปุ๊บ ให้พี่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ตรงนี้แล้วก็แคปหน้าจอแคปที่พี่ทำไปเสร็จปุ๊บออกไป
อ๋อ อ่าอ่า
ออกไปเสร็จปุ๊บก็ให้พี่ส่งให้เขาอย่างนี้ อย่างนี้
อ๋อว่าเราได้กดไลค์กดแชร์แล้ว
อย่างนี้ กดไลค์กดแชร์แล้วเนี่ยค่ะทับมาแล้ว กดไลค์กดแชร์เรียบร้อยโอเค
อ๋อ
นี่ร้อยโอเคถอนยัง ก็บอกแล้วว่ายังไม่เข้าดูเลยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมันเป็นระบบแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
พี่พักแป๊บนึง
อืมครับ อ๋อ
เรากดเข้าไปเลยนะครับ
ค่ะ
พาร์ทไทม์นี่เหรอครับ
ครับผม
ค่ะเนี่ยค่ะมันจะมีนี้ขึ้นมา
อ๋อ อ่าแล้วยังไงต่อ
ดูว่าเอ๊ะมันเป็นแพ็กเกจทำงานเขาก็บอกเวลางานอย่างนี้ให้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยกดเข้าไป
อ๋อก็กรอกอายุกรอกอะไรอย่างนี้กรอก
กรอกอายุก็คือกรอกอายุตรงนี้กรอกข้อมูลของเรา
ข้อมูลของเรา อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็แบบนี้ก็คุยกันเขาก็บอกว่างานเราคือกดไลค์กดแชร์เพิ่มยอดเข้าชมและคอมเมนต์สินค้าเพื่อรับผลตอบแทนคอมมิชชั่น
อืม
20%
สองเนี่ยจะถอนออกมา150เนี่ยครับ
อื
และครั้งที่สองนี้จะให้เติมไปอีก1,500แต่มันจะเป็น
ม
QR code มาให้แค่ 4,900 ครับผม
อ๋อ 1,400 ก็ตีไปเป็น1,500นั่นแหละ
ครับผมแล้วก็จะถอนกำไรออกมา300คือรวมทุนเนี่ยก็เป็น 1,800นะครับครั้งที่สามนี่3,000เนาะตีไป 3,000ถอนออกมา3,600 คือแล้วครั้งเนี้ยไอ้บัญชีแรกเนี่ยไม่ได้ละเนี่ย
1,800 อืม อืม สี่ที่โอนไป 5,000เนี่ย 4,900เนี่ยนะ
4,000 ครับ 5,000เนี่ยไม่ได้แล้วแล้วเขาบอกให้โอนอีก15,000อันนี้ก็ไม่ได้เลยครับ
อืม อืม
อันนี้ก็ไม่ได้แล้วปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นเล่นอีกบัญชีหนึ่ง
เปลี่ยนไปอีกคนค่ะเนี่ยยอดสูงสุดนะคะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ นะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ
อืมเราก็โอนไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ผลตอบแทน
ค่ะโอนไปเรื่อยๆคือไม่ได้เลย ไม่ได้เลยค่ะเขาก็บอกว่า
อืม
พอโอนไปตอนวันที่15,000เนี่ยคือบอกว่าเอ๊ะมีคนเนี่ยหยุดงาน
อืม
ก็เลยไม่ได้ นะคะมันเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม อืมคือเราโอนไปเรื่อยๆตั้งแต่วันที่18
23
28
28ตุลาครับผม
ตุลา จนถึงวันที่เท่าไหร่วันที่3พฤศจิ
วันที่ 3 พฤศจิกา
อ๋อ
คือมันเป็นยอดที่ว่าแบบว่าสมมติว่ามันที่ว่า
ไปปุ๊บวันนั้นเข้ากลุ่ม4 คนเขาจะพาทำทีเดียวแล้วทีนี้แบบว่างานจบงานปุ๊บมาบอกเอาต้องต่ออีกภารกิจ2แล้วก็จะต่ออีกภารกิจ 3
อ๋อให้ทำเป็นภารกิจภารกิจถึงจะได้เงิน
ค่ะคือบอกว่ายังไม่จบภารกิจนี้20,000ก็ต้องโอนไป
อืม
20,000ก็ถอนมาไม่ได้อีกก็บอกว่าภารกิจที่3มี3ออเดอร์โอนไปอีก90,000เขาบอกอย่างนี้ภารกิจนี้90,000ก็ต้องโอนไปอีกมันได้ที่ในกลุ่มนะคะมันบอกว่าได้
อืมก็มีเหมือนกับว่าเป็นหน้าม้ามายืนยันเราว่า
หน้าม้าหรือว่าไม่หน้าม้าพี่ก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าได้
อืม อืมมายืนยันว่าได้เงินแน่นอนอะไรอย่างนี้
เนี่ยค่ะ อันนี้คือพา ได้เงินแน่นอนน้องโอนไปเลย
อืม
อันนี้คือน่ะรหัส40% ภารกิจ3ออเดอร์เนี่ยค่ะราคา
อ๋อ mission
คอมมิชชั่นเนี่ยค่ะมาเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆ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 เนี่ยค่ะ
อ๋อก็คือเราโอนไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอนไปเรื่อยๆค่ะจนแบบว่า เนี่ยค่ะ
อืม
ใช่ครับ
นี่คือยอดที่เราเสียไปทั้งหมด
อืมแล้วก็มันจะแยกย่อยซับ
วิธีการดึงคนเข้าไปอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ เนี่ยค่ะแล้วก็นี่ไงคะคือพี่ก็เลยแบบว่าอ๋อมันเป็นมาตรการที่แบบว่ามันเหมือนกับว่ามันน่าเชื่อถือได้เพราะว่ามาเอาของ
น่าเชื่อถือได้
Lazada มา
อืม
เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะคะตอนที่เขาส่งมาตรงนั้น
ครับ ครับ
อืมอันนี้เป็นกลุ่มเลย
อ่า กลุ่มเลยครับทำภารกิจนะฮะกดเข้าไป Lazada
แล้ววันที่เสียเงินเยอะๆก็เสียที่กลุ่มนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ
อืมก็
เพราะว่าเขาพาทำทีเดียว
พูดง่ายๆว่าก็ยังมีผู้เสียหายรายอื่นอยู่
ครูอึ่งที่ทำด้วยกันเขาบอกได้แล้วค่ะ
อ่า ผมคิดว่าพวกคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเป็นหน้าม้าหมดเลยพี่
อืม
แล้วก็อีกคนนึงก็บอกว่าเป็นตำรวจแล้วก็คุยกับเขาว่าพี่หนูยังไม่ได้พี่ช่วยติดต่อหนู
อืม
เนี่ย
หน่อยก็ไม่ติดต่อให้อ่ะไม่ทำให้เลย
คือเขาไม่ใช่คิดว่าน่าจะเป็นเอารูปแบบ รูปคนอื่นมาลงอะครับ
ที่เป็น
อืม
แล้วก็เป็นหน้าม้าเพื่อว่าจะหลอกเอาเงิน
ตำรวจ
กับคนนี้
เขาบอกว่ารอให้
คือมันเหมือนกับว่าของเงินออกมาได้สองสามครั้งพี่
จริง อ่ามัน
3 ครั้งน่ะคือในระดับที่อยู่ฝากเข้าไป
เหมือนกับว่า
3,000 ได้ 3,600 เนี่ยคือได้แล้ว
อืมเราก็ได้
และจากนี้
ไอสีส้มเนี่ยคือก็คือที่เราได้
ค่ะ
ไอ้สีแดงครับขีด
เนี่ยสี
ไอสี
สีแดง
แดงแถบเนี่ย
แดงเนี่ยขีดสีแดง
สีแดง
ได้
เนี่ยคือที่เราได้
เราได้แต่ที่นี่
และจากนี้นี่คือไม่ได้
หลัง
โอนไป
เลยค่ะ
จากนั้นไม่ได้เลย อ๋อยอดยาวๆนี่คืออยู่ในการตรวจสอบแต่ไอ้ 3,600เนี่ยคือได้แล้ว
ใช่2 ยอดเนี่ย อันนี้คือ
ที่เราโอนไปทั้งหมด
600,000 600,000
ลองดูในนี่
ยอดเนี่ยค่ะ 642,198 บาทจุด49
642,198
สตางค์
อืมอะไรครับ
มันเป็นเงินเก็บเมื่อก่อนค่ะเมื่อก่อนคือเป็นหมอนวดนะคะเมื่อก่อนเป็นหมอนวดแล้วก็เก็บมาแล้วก็พอตกงานโควิดมาปุ๊บตกงานปุ๊บไปขับไลแมน
อืม อืม
มันเป็นเงินเก็บของพี่ทั้งหมดเลยค่ะ
มันเป็นเงินพูดง่ายๆว่าเป็นเงินเก็บทั้งชีวิต
ทั้งชีวิตเลยค่ะหมดแล้วค่ะตอนนี้ไม่มีสักบาทแล้วค่ะ
อืม อ๋อก็เสียไปหมดเลย
เสียไปหมดเลยค่ะ
ทั้งหมด 600,000กว่าบาทภายในเพียงเวลาแค่ไม่กี่วัน
600,000 กว่าบาท ค่ะ
อืมกับ เหตุการณ์นี้
กับเหตุการณ์นี้
อืมก็คือตอนนี้เราก็เดือดร้อนอยากได้เงินคืนเหมือนกัน
หมดแล้วตอนนี้ ขาดเดือดร้อนมากอย่าได้เงินคืนเหมือนกันค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ
อืม
เงินบางส่วนมันเป็นของแม่ที่เก็บไว้เพื่อทำศพแม่
เงินบางส่วนเป็นของแม่ อืมแต่ว่า
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไม่กล้าบอกแม่เหมือนกันกลัวแม่ช็อตก่อน
อืม เพราะว่าก็คือเราเอาเงินตรงนั้นมาใช้ก่อน
ใช่ค่ะ
อืม ก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์นี้ด้วยเนาะ
ก็เสียใจมาก
อืม อยากฝากอะไรถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างครับ
ก็ขอฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งคดีนี้ให้หน่อยค่ะเพราะว่าก่อนที่ถ้าล่าช้าแล้วกลัวเขาจะไหวทานแล้วจะปิดหนี ก็อยากจะให้คุณตำรวจเร่งหน่อยเพราะว่าหนูก็อยากได้เงินส่วนนี้คืน
อืม อืม อืมแล้วก็คิดว่าน่าจะมีผู้เสียหายรายอื่นอีกด้วย
คนมีเยอะค่ะมีเยอะค่ะ แต่ว่าเคสอื่นเขาไม่หนักเท่าของพี่อะค่ะ
อื
บางคนขอเสียแค่หมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยค่ะแต่ตรงนี้ที่เสียหนักเพราะว่ามันดึงเข้ากลุ่มแล้วก็ทำกันสี่คนทีเดียว
อืม อืม อื
แล้วคนที่ในกลุ่มก็บอกว่าได้คืนได้คืนเพราะว่า
ม อืม ก็คือเราเสียเยอะเราเริ่มเสียเยอะเรื่อยๆเราก็กลัวว่าเราจะไม่ได้เงินเก่าคืนแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะก็เลย
เลยต้องทำตามที่เขาบอก
ใช่ค่ะ
เหมือนโดนบีบบังคับด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็เลยลึกเข้าไปลึกเข้าไปอะค่ะแล้วก็
อืม อืม
มีการ ทักส่วนตัวไปหาคนที่เล่นด้วยกันเหมือนกันค่ะแต่เขาก็บอกว่าได้คืนน้องได้คืนไม่ต้องกลัวแอปนี้ไม่มีโกงแน่นอน
อืม อืม อืมแต่
แล้วก็เขาก็เอาหลักฐานในการที่ว่าขึ้นทะเบียนส่งมาให้พี่ดูด้วยค่ะว่าเขาขึ้นทะเบียนเขามีจริงๆเนี่ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม แต่เราก็ยังไม่ได้เงินคืน
แต่เราก็ยังไม่ได้เงินคืนแล้วก็
มา
หาทักหาทางระบบเงินระบบเงินก็บอกว่าจะดำเนินการให้ พออีกวันหนึ่งมาปุ๊บก็ส่ง message มาว่าทางระบบล่าช้าจะมีการทดแทนค่าล่าช้าให้10,000หรือว่า 1,000 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม แต่ก็ไม่ได้
แต่ก็ไม่ได้
อืม
พอทักไปเขาอ่านก็เงียบไปจนไม่มีการคืบหน้าทางของระบบการเงินเลยค่ะ
อืม
เนาะ
ครับ
โอนเงินไปที่แอปพลิเคชันหนึ่งที่ทำภารกิจอะไรเงี้ยครับ
ครับ
600,000กว่าบาทแหละครับก็ วันที่3เนาะประมาณเวลา3 ทุ่มก็เราก็ไปแจ้งความที่สน.สันทรายอะครับ
ครับ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องนะครับ แล้วก็ทำเรื่อง พอเราให้เอกสารเสร็จปุ๊บทางเจ้าหน้าที่ก็ นัดให้ปากคำเพิ่มเติมก็คือวันที่11
ครับ
จากนั้นนะครับพอวันที่4ทางตำรวจโทรมาบอกว่า ข้อมูลใน ที่เราโอนเงินไปอะครับมันเป็นเบอร์พร้อมเพย์ซึ่งต้นทางหรือว่า
อืม
ต้นทางไปทางที่เราโอนไปเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบว่าเป็นธนาคารอะไร ก็คือให้เราเนี่ยโทร
อืม
หรือว่าติดตามดูว่าอาจจะไวกว่าอะไรเงี้ยว่าที่ชื่อที่เราโอนไปเนี่ยเป็นธนาคารอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ในส่วนตรงนี้ก็คือผมก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว
อืม
แล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมอีกทีก็คือจากวันที่11เลื่อนเป็นวันที่9อะครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้ผมก็กลัวว่าคดีมันจะล่าช้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็เลยอยากจะฝากสื่อครับ
อืม พี่ครับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่เราตกเป็นเหยื่อของขบวนการตรงนี้แล้วเราอยากจะเตือนภัยอะไรกับสังคมบ้างครับ
ก็อยากจะให้สังคมทุกคนนะครับเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าการที่จะทำงานแล้วก็ได้เงินง่ายๆแบบนี้ครับมันไม่มีจริงนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับมีสติในการใช้ชีวิตครับผม
อืม อืม